ให้กับนักเรียนในวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็พวกเราชาว
โครงการผลิตรายการวิทยุท้องถิ่น รัฐสภาของ
ผมได้ประชาสัมพันธ์งานสภาคม เมื่อปีที่แล้ว
นักเรียนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ทั้งบวกและลบ
การสร้างความรุนแรงเกิดขึ้น พอมาวันที่
นงสัญญพิพัฒน์นะคะพร้อมทีมงานวันนี้ก็
ทั้งสองท่าน ถ้าเป็นอายุแล้วเนี่ยก็อายุน้อยกว่าผม ผู้แทนของพรรคใหญ่พรรคหนึ่งก็บอกว่านาทีนี้ไม่ได้ว่านาทีนี้ผมขอยึดอำนาจครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิวัติ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ประชุมกันดีนะครับของเราบางทีเนี่ยถ้าคนสังเกตเห็นบางทีพ่อแม่พี่ ท่านก็เห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยเราไปไม่ไหวเอาให้คุยกันอีกสิบนาที ท่านก็จากระบอบสมบูรณาญาตนาญาสิทธิราชหารยึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยเขาก็คิดว่าทำนะนะปฏิรูปจะทำยังไงกันดีตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครองครูบาอาจารย์การศึกษา
ชื่อจริง ตบมือให้ตัวเองด้วย พันฉบับนี้เป็นฉบับที่สี่แล้วนะคะ ออกมาสองเดือนแล้วค่ะ นี่เป็นฉบับที่สี่นะคะ ที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้รับมอบหมายให้จัดทำซึ่งในเนื้อหาใจความทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของรัฐบาลที่ของ อนุสาวรีย์อะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องน่ารู้